สวัสดีครับ การจัดอันดับโลก World Ranking ล่าสุด 3 เมษายน 2566 หลังจบรายการ Tour Championship 2023 แชมป์ได้แก่ชอนเมอร์ฟี่และคะแนน 150,000 คะแนน รวมเป็น 645,500 คะแนน ทำให้อันดับเลื่อนขึ้นมาจากอันดับที่ 6 ขึ้นมาอยู่อันดับ 4 รองแชมป์ไคเลมินสันรับคะแนน 60,000 คะแนน รวมเป็น 497,000 คะแนน อันดับคงที่เดิมอยู่ที่อันดับ 7 เรามาดูสรุปอันดับคะแนน World Ranking ล่าสุด อันดับ 1 คงที่เดิม รอนนี่ โอซูลิแวน 866,000 คะแนน อันดับ 2 คงที่เดิม มาร์คเซลบี้ 849,500 คะแนน อันดับ 3 คงที่เดิม มาร์คอาเลน 790,500 คะแนน อันดับ 4 ขึ้นมาจากอันดับ 6 ชอนเมอร์ฟี่ 645,500 คะแนน อันดับ 5 คงที่เดิม จัดทรัมป์ 606,000 คะแนน อันดับ 6 ลงมาจากอันดับ 4 นิวโรเบสัน 562,000 คะแนน อันดับ 7 คงที่เดิม คาริมวินสัน 497,000 คะแนน อันดับ 8 คงที่เดิม มาร์คเจวิลเลียม 411,000 คะแนน อันดับ 9 คงที่เดิม เจ้าซินถง 42,500 คะแนน อันดับ 10 คงที่เดิม ลูก้าเบเซล 391,500 คะแนน อันดับ 11 คงที่เดิม จอห์นฮิกกิน 378,500 คะแนน อันดับ 12 คงที่เดิม อาลีคาร์เตอร์ 330,000 คะแนน อันดับ 13 คงที่เดิม แจ็คลิซอสกี้ 279,000 คะแนน อันดับ 14 ขึ้นมาจากอันดับ 16 โรเบิร์ตมิลกิน 270,500 คะแนน อันดับ 15 คงที่เดิม สจวตบิงแฮม 261,000 คะแนน อันดับ 16 ขึ้นมาจากอันดับ 17 แกรี่วินสัน 250,000 คะแนน ส่วนอันดับโลกของนักสนุกเกอร์ชาวไทย อันดับ 32 คงที่เดิม หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham 144,000 คะแนน อันดับ 45 คงที่เดิม เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh 94,500 คะแนน อันดับ 119 คงที่เดิม แจ็ค สระบุรี เดชวัฒน์ พุ่มแจ้ง 5,000 คะแนน อันดับ 123 คงที่เดิม น้องมิ้งค์ สระบุรี ณัชรัตน์ วงศ์หฤทัย 3,000 คะแนน สำหรับโปรแกรมสนุกเกอร์รายการถัดไป World Championship 2023 รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ 3 ถึง 12 เมษายน 2566 ณ English Institute of Sport เมืองเชฟฟิลด์ประเทศอังกฤษ รอบ32 คนถึงรอบชิงชนะเลิศ ระหว่างวันที่ 15 เมษายน ถึง 1 พฤษภาคม 2566 ณ Crucible Theatre เมืองเชฟฟิลด์ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี 2022 รอนนี่ โอซัลลิแวน เอาชนะจัดทัม 18-13 เฟรม รางวัลเบรกสูงสุด 147 แต้ม มี 2 คน นิว โรเบสัน แปมดอต เงินรางวัลแชมป์ 500,000 ปอนด์ รองแชมป์ 200,000 ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด 15,000 ปอนด์ ส่วน Maximum Break แยกเป็น ถ้าทำได้ใน Crucible Theatre 40,000 ปอนด์ แต่ถ้าแทง Maximum Break ในรอบคัดเลือกได้รับรางวัล 10,000 ปอนด์ รายการนี้เป็นการระดมพลนักสนุกเกอร์ชั้นนำทั่วสารทิศ โดยให้สิทธิ์อันดับ 1-16 ไปยืนรอในรอบ 32 คน เช่น รอนนี่ โอซัลลิแวน แชมป์เก่า ลูก้า เบเซล มาร์ค เจ วิลเลียม มาร์ค อเลน จอห์น ฮิกกิน จัดทัม มาร์ค เซลบี้ ชอน เมอร์ฟี่ นิว โรเบสัน อาลี คาร์เตอร์ ไคเลน วินสัน ไลอัน เดย์ โรเบิร์ต มิลกิน ดิงจุนฮุย และแจ็ค ลิซอฟสกี้ ส่วนนักสนุกเกอร์ชาวไทยที่เข้าร่วมแข่งขัน ใบพัดศรีราชาพบแอรอนฮิล วันที่ 3 เมษายน 2566 เวลา 2 ทุ่มครึ่ง และวันที่ 4 เมษายน 2566 เวลา 2 ทุ่มครึ่งเช่นกัน แจ็ค สระบุรี เดชวัฒน์ พุ่มแจ้ง พบน้องมิ้ง สระบุรี ณัชชารัตน์ วงศ์หฤทัย วันที่ 4 เมษายน 2566 เวลา 5 โมงเย็น และตี 2 หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham วันที่ 8 เมษายน 2566 เวลา 5 โมงเย็น และตี 2 หมู ปากน้ำเป็นตัวยืนในรอบ 3 รอพบผู้ชนะจากรอบ 1 มาโกฟูพบมาตินโอโดเนล รอบ 2 จิมมี่ไวท์ หากหมู ปากน้ำชนะต้องไปตัดเชือกกับแอนเดสเปตอป สแตนมูดี้ ชางอันดา เจียวโกตง ซึ่งเป็นงานหินไม่เบา เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh มีกำหนดแข่งวันที่ 8 เมษายน 2566 เวลา 5 โมงเย็นและตี 2 เอฟวัน เป็นตัวยืนในรอบ 3 รอพบผู้ชนะจากรอบ 1 โมฮัมหมัด อิบราฮิม หรือแอนตัน คาชาคอฟ รอบ 2 มาร์ค จอย หาก เอฟวัน ชนะต้องไปตัดเชือกกับดิแลน เอเมรี่ หรือมาไห่หลง หรือเอียน เบิร์นส์ หรือลิกกี้ วอร์เดน สายนี้พอฟัดพอเหวี่ยงมีสิทธิ์ลุ้น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ